ไอดอนโดนเนี่ยไอดอนโดนสีเขียวสด
รถว่างอะค่ะ
เฮ้ยแล้วเราทำอะไร เราทำอะไรกันอ่ะ
เขาเรียกเก็บเงินเพื่อนผมไม่จ่ายไง
ใครเรียก
ไอดอน
โอ้ยเหี้ย
ผมก็ไม่จ่ายไงผมก็ถามว่าใครไม่อยาก
แกงละ 2M อ่ะแกงละ 2M อ่ะพี่
มันหักหน้าผมไอ้เพื่อน
2M อ่ะ
เรียกเยอะกว่า
ใครวะมีเรื่องกับใครวะงงว่ะไอ้เหี้ยนี่คืออะไรวะเนี่ย
พี่มาแลนด์21
กูอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยกูแดกถ่ายชุดธรรมดาเนี่ย
ต้องคุยกับพี่ฟิวพี่ฟิว
แล้วคืออะไรวะมึงไปยืนกับสีเขียวอ่ะ
ไม่เพื่อนไม่อันนี้ไงคนที่จ่ายไปแล้วก็คือสีเขียวจ่ายไปแล้วคนที่แบบไม่อยากจ่าย คนที่ไม่เห็นด้วย
พี่เจน21เลดี้นี่ใครทำวะพี่เขามีกันกี่คนวะ
9
ผมเห็นเขานอนอยู่2คนเนี่ยหน้าไอ้เนี่ย หน้าแลนด์เนี่ย
ไม่เข้าใจว่ะคืออะไรวะเรียกไม่จ่ายแล้วต้อง ไม่จ่ายแล้วไงต่อแล้วคือยังไง
ตีอ่ะโดนตีอ่ะ
ก็คือแบบใครไม่พอใจไงที่จ่ายไปแล้วอ่ะหรือว่าเนี่ย คือไม่อยากจ่าย
เขาทำไม
ไม่อยากจ่ายมันก็อันนี้ไงเพื่อนแบบไม่พอใจอ่ะทำไมมาเรียกนู่นนี่นั่นอ่ะก็แบบคือชีวิตมันอ่ะมันดูแลตัวเองได้มันก็เลยอันเนี้ย ผมก็เลยถามความเห็นใจของเขาว่าใครที่เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยมันก็ไม่เห็นด้วยกันส่วนมาก
งั้นมึงก็โหลมันงั้นอ่ะ
เอารอกูเคลียร์ไง
ผมก็เลยบอกว่าถ้าใครอยากจิ้มก็จิ้มได้เลย
หน้างานกูยังไม่เคลียร์กูยังไม่ออกถูกไหม
อันนี้เมื่อกี้คุยกับผมเหรอหรือว่าคุยกับเพื่อน
คุยในรถเนี่ยมันเถียงฟังเนี่ย
ไม่ผมไม่ได้ยินเสียงไง
พูดดิ เฮ้ย ทีนี้กลัวไอ้เรื่องอะไร กับ เอเนจีมาหน่อย คุณบูดอ่ะ
ผมไม่ได้มานาน
เข้าใจ เดี๋ยวครับใจครับ
พี่เจ3 ทุ่มเล่นนะพี่เจ
แล้วนี่คืออะไรวะกูงงว่ะเนี่ย3 ทุ่มเล่นกับใครวะ
ไอดอนเขาเรียกค่าใช้ชีวิต
อ้าวแล้วเกี่ยวอะไรกับเราอ่ะ
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
อันนี้มาดูเฉยๆเหรอ
เขาจริงๆอ่ะเขาเรียกเราด้วยแต่เราไม่จ่าย
เขาเรียกเราด้วยแต่ผมไม่จ่ายผมบอกว่าถ้าผมไม่จ่ายผม
ตอรอโหดไอ้เหี้ยตอรอโหด
ก็บอกว่าก็ถูก
ไม่จ่ายแล้วเกี่ยวอะไรกับเราอันนี้คือเราทำอะไรวะ
ต่อเราอันนี้เรายืนดูเขาตีกัน
อ๋อ
ผมบอกให้นะว่าแล้วมันเรียกทุกแก๊งด้วยผมบอกให้นะ
ใครไอ้ที่ตัวที่เรียกเนี่ยคือใครไอ้ดี
ไอโยเกิด
อ๋อ
แล้วผมบอกให้นะมันเรียกทุกคนมันโดนลุมได้นะพี่เจษ
โดนลุมก็เรื่องของมันไอ้เหี้ย เกี่ยวเฮีย
ว่าเราจะไปช่วย
ไม่พี่เจแล้วมันเรียกแก๊งหญิงมาแล้วหญิงตีกันต่อหน้ามันแล้วก็ด่าพังเลยเฮียมันแล้วมันตีผู้หญิงไปด้วย
ตีสองตระกูลเลยเหรอ
เออมันตีวิทเลียไปด้วยทางนั้นที่วิทเลียมี story กับ21อ่ะผมถามแล้วนะมันก็บอกเออผมอย่างเงี้ยแหละ
มั่วมั่วมั่วงงว่ะเฮียมึง ไอ้ฟิลมาหากูดิ
ไหนเพื่อนอยู่ไหน
บ้านพีเจ
เหมือนเขาบอกว่าห้าม
ไปดีเราไปบ้านทีเจก่อนได้ปะ
มาบ้านทีเจมาบ้านทีเจ
เลยแทงกัน
กูอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว3 ทุ่มเรามีตีกับใครวะ3 ทุ่ม
สีแดงเพื่อน
สีแดงทำไมอีกอะ
ไปไหนเนี่ยมารับกูดิมึงอยู่ไหนเนี่ย
แป๊บนึงพี่แป๊บนึง
มันไม่ได้ลูก เราเล่นอันนี้ดีกว่าตรงเรา
ไปนู่นก่อนไปบ้านทีเจก็ได้มาคุยกัน
อะไรวะยังงงวะ
รถมาละ
ปวดหัวว่ะไอ้เหี้ย เดี๋ยว
มันเรียกเก็บเท่าไหร่วะร้อยฮบหรือร้อยฮบที่มันยืนฟัง
2 ล้านเลย
2 ล้านเรียกเก็บ2 ล้าน แล้วก็มีบางตระกูลที่จ่ายไปแล้วสีเขียวปะจ่ายไปแล้ว
สีเขียวไม่จ่ายดิ
สีเขียวจ่ายไป
เจ๊ไปเดี๋ยวพี่
ครับ
ได้เหมือนกัน
เขาจ่ายไปแล้วพี่ดับผมเห็นเขาพูดอยู่ว่าเขาจ่ายแล้ว
แล้วเขาก็เล่นต่อนะ
ก็พี่ฟิวสั่งเลยเดี๋ยวเขา
สั่งเลย
บอกว่าตีดิตีดิตีเลยตีเลยผมเนี่ยพี่ฟิว
โดนลุมได้กูบอกให้ แต่ผมคุยกับมันแล้วมันยืนยันแล้วว่า
ได้ไปไหนมาเหรอ
ถ้าใครแบบไม่เห็นด้วยหรืออะไรไม่พอใจเรื่องที่การจ่ายอ่ะ ก็ให้จิ้มเลยก็เลยสั่งให้จิ้มเลย มันก็เลยไปจิ้มกันไอดอนอ่ะ ก็มันไม่เห็นด้วยอ่ะ นู่นนี่นั่นกับการเรียกเก็บแล้วก็ไปทำร้ายอ่ะ อะไรวะที่แบบมั่ว story อ่ะ
ก็คือเขาไม่เห็นด้วยแต่เขาอ่ะไม่กล้า
ออกเสียงคือเขาไม่กล้าพูดอ่ะ
คือเขาไม่ แล้วไงต่อไม่กล้าพูดแล้วไงต่อ มันก็เลยลงมือเลย
แล้วผมก็เลยเรียกไปเนี่ยเพื่อนที่แลนด์ที่เบตไปคุยถามว่ามีใครเห็นด้วยไหมกับการเรียกเก็บของไอดอน นู่นนี่นั่นอ่ะ ใช่ก็มีแต่คนบอกว่าไม่เห็นด้วย แต่ว่าไม่มีใครกล้าทำอะไร
มันลุมได้
จริงๆมันทำได้
หลายๆอย่างแค่เราไม่ชุบกันแค่นั้นนะจบแนะนำวิธีการเล่นให้เขาไปก็ได้แล้วเขาไม่รู้
ผมก็เลยบอกว่า
แค่เราไม่ชุบกันนี่เราคือหมายถึง มีเราไปด้วยเหรอ
ไม่ใช่พี่หมายถึงแบบว่าถ้าสมมติว่าเราไปลุมไอดอนแต่แบบคนแก๊งใครแก๊งมันนะนึกออกว่าไม่ชุบกันนะเราไม่ชุบแก๊งอื่นเราเอาแค่แก๊งเราอะแต่แค่เราตีแค่ไอดอนอะอะไรอย่างนั้นอะมันได้
ไม่กูจะบอกนะไม่ต้องยุ่งเรื่องลุมที่อะไร
ใช่เราไม่ยุ่งเพราะลุมเราไม่ชอบอยู่แล้ว
ผมก็เลยพูดว่า21ไม่ต้องยุ่งนู่นนี่นั่นให้คนอื่นทำไปเพราะว่าเราไม่อยากยุ่งอยู่แล้ว
แต่ถ้าเราโดนลุมนี่เราชอบไหม
ถ้าเราไม่ยุ่งไงเราไม่ลุมใครอยู่แล้วเราชอบหนึ่งหนึ่งอยู่แล้ว ไม่ก็เราโดนลุมอะเราได้
นั่นแหละผมก็เลยบอกให้เด็กๆไม่ต้องยุ่งก็เลยไม่มีใครยุ่งกัน
แต่ผู้หญิงจบก็นั่นแหละต่อ
นั่นน่าจะช้อนต่อวิทเลียป่ะน่าจะช้อนต่อ
ผมคุยกับมันแล้วไอ้ดอนนะผมบอกมันว่าเนี่ยมึงคิดว่ามึงไหวแล้วใช่ไหมแบบ คนในแก๊งมึงก็ใหม่ด้วยอะไรเงี้ยจิตใจจะไม่มีใครทิ้งมึงถูกไหมอะไรเงี้ยแต่ถ้ามันคิดดีแล้วก็นั่นแหละให้มันทำไป เป็นห่วงมันเฉยๆว่าแบบเผื่อมันจะมีคนทิ้งมันไง
ไม่เป็นไร
เอาง่ายๆผมก็เป็นแค่กระบอกเสียงเฉยๆที่จะพูดอะว่าเออใครไม่มีใครเห็นด้วยนู่นนี่นั่นอะ ใช่ผมก็แค่เรียกไปถามเฉยๆก็ไม่มีใครเห็นด้วยกันทั้งหมดเลย ผมก็เลยว่าจะจิ้มก็จิ้มอะแค่นั้นแหละเพื่อน
อืม เดี๋ยวคุยเองเรื่องเนี้ย เพราะว่า ดีละที่เราไม่ไปยุ่งอ่ะ
ว่าเราติด story ไงผมก็เรียกว่าเออ
คือตอนนี้
ไม่ต้องไปอะไร
มันโดนลบอยู่เหรอ
น่าจะมีแค่แอดลาสปะแอดลาสแค่ตระกูลเดียวที่ทำเพราะตระกูลอื่นไม่กล้าทำเลยเพื่อน
เหรอ
ใช่
ไปบอกเขาด้วยนะว่าเราไม่ยุ่งนะ
บอกแล้วบอกแล้ว
โพสต์ทวิตแล้วล่ะบอก21ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง21ถนัด11อะไรนะโพสต์ให้เขารู้ไป ไม่ต้องไปนั่งกระจายข่าวบอกทุกคนด้วย
ไม่ได้
ไอ้เหี้ย
3 ทุ่มไง
มึงทำโลโก้ออกมาเหมือนกันเกินกูงงเลยเหี้ย
อาจจะเป็นเพราะนี้ด้วยแหละพี่กาฟิลที่ครอบครัว
เขากลัวปะเขาก็เลยไม่กล้าเปิดอ่ะเออที่ไม่กล้าตีเพราะว่าเขากลัวเราไปยุ่งปะ
อาจจะไม่แน่นเท่าแอดลาสด้วยแหละดูทรงแล้ว
แต่ว่าแอดลาสมันของแน่นจริงไอ้เหี้ย
พี่ออนซอน
เออของแน่นของอย่าง
ผมเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะพี่ฟิว
โอเค เดือดอ่ะพี่บอกเลยครั้งนี้เมืองเดือดสุดๆอ่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยกระดาษกลางเดือดจัดเอ้ยแลนด์เดือดจัด
ทุ่มไว้ศาสตร์อยากด่าแล้วว่ามัน
ใครวะ
พี่เจไม่ลองเปลี่ยนสีรองเท้าสีขาวดำ
ฮัลโหลพี่เจ
ว่าไงน้อง
ไอโยมันโทรมาบอกพี่เป็นคนสั่งแต่ผมคิดว่าเราจะสั่งทำไมทั้งที่เราก็ทำเองได้ถูกปะ
หืม
ไอโยอ่ะ
มึงไปถามว่าอะไร
มันโทรมาบอกผม
ว่า
คนที่สั่งมันมาคือพี่เจษ ผมคิดว่า เราทำเองก็ได้ว่าพี่จะไปสั่งพี่หรือว่าพี่สั่งมัน
โอ้
กูเหรอ
หน้าบ้านเจ
มาสอนอหน่อยไหมพี่
โอนเดี๋ยวโอนเดี๋ยวโอนดิโอนโอนโอน
มึงคิดว่ากูสั่งเหรอน้อง
ไม่คือผมถามไอ้ซากุระแล้วเว้ยซากุระมันพูดว่า
โอ้3M พี่
พูดว่าไม่มีใครสั่งกูถามว่ากูถามมึงตรงๆว่ามีใครได้สั่งมึงมาทำอะไรแบบนี้ปะมันบอกว่า ไม่มีใครสั่งพี่ผมคิดจะทำกันอยู่แล้วแต่อยู่ๆไอโยโทรมาผมบอกว่า พี่ชายพี่เป็นคนสั่งผมพี่เจษ
เหรอ
ใช่
สั่งว่าอะไร
ปั่นผมไม่ให้ผมทะเลาะกับพี่ปะงั้นผมเอามันจริงนะ
มันพูดว่าอะไรพูดว่าอะไร
มันบอกว่าพี่ชายพี่เป็นคนสั่งผม
มั่วนะอันนี้
ได้งั้นเดี๋ยวจบสีแดงมันโดนผมแน่
ไอ้เหี้ยแม่งเต็ม15เลยว่ะ
เป็นไง
เป็นไงพี่เป็นไง 3M พี่
ขึ้นมาดิไอ้หนุ่ม
มันเอ้ยรอพี่ เขาคิดแบบนั้นป่ะไอตอนที่ยังเป็นแก๊งอยู่แล้วเขานั่นอะแต่ว่าที่เขามาถามที่พี่ตามมาถามพี่อะ ถามพี่ว่าจะพอตอนสักพักหนึ่งว่าจะเก็บสวย
อ๋อผมเห็นเขาเล่นกันไงผมเห็นเขาโกหกกันเยอะผมเลยลองเล่นบ้างแค่นั้นเองไม่มีอะไรหรอก
ไฟสนามบินล่างนะ
เราไปรวมมาคุยกันเนี่ย
เราไปที่นู่นเลยปะ
เห็นชอบโกหกกันเยอะดีไง
สนามบินล่าง
โกหกเล่นลองเล่นโลโกหกบ้างไง เบื่อแล้วคนดีอ่ะอยากเป็นคนเลวไงน้องจบละ
ไปป่ะเขียว
จบละจบละ สวย
เดี๋ยวเราไปรอคุยที่นี่ก็ได้มั้ง
สาวน้อยไหนวะ
สนามบินล่าง
เนี่ย
ก่อนน่าถึงก่อนเวลาแหละ
นะคุยอะไรเสร็จยัง
สนามบินล่างเจ็ด
ฮะที่ไหนนะ
สนามบินล่างสนามบินล่าง
เดฟมาดิเดฟ
พี่เจส
ว่า
สองนี่คือผมก็เล่นได้เลยถูกไหม
ไม่ถึงแล้วนะ
ถ้าจบสองลีนะ
ถามว่าเล่นได้ไหมจริงๆกูไม่อยากลุมนะ
โล่งๆขอโล่งๆขอโล่งๆนี่ขอโล่ง
คือพี่ยังไม่อยากให้ลุม
เออกูไม่อยากลุมกูอยากเดี่ยว
เดี๋ยวขอทุกคนเดี่ยวไง
ก็บอกให้เขาถอดให้ จะได้ปะ
แต่
ถ้าไปบอก
เขาครบก่อนคนเราครบก่อนมันเล่นก่อน3 ทุ่ม
ถ้าไปบอกก็ กูอยากปล่อยไว้ก่อนอ่ะไม่ต้องไปบอกหรอกเดี๋ยวหาว่าเราไปสั่งนู่นสั่งนี่ไง ให้เขาตัดสินใจ
ให้เขาจ่ายเราแทนเลยพี่
แต่ถ้ามันไปพูดกับคนอื่นมันเรามันก็ดูไม่ดีป่ะ
ก็อยู่เฉยๆก่อนตอนเนี้ย
ถูกไหม
ก็อยู่เฉยๆอ่ะ
เดี๋ยวพี่ว่าไงผมว่านะ
ให้เขาเล่นไป เดี๋ยวพอเราเข้าไปเดี๋ยว
แต่มันมาปั่นให้ผมกับพี่ไอ้นี่กันเลยนะ
มันพูดเลยเหรอพูดว่ากูเป็นคนสั่งเลยเหรอ
เออมันบอกว่าพี่ชายพี่อะพี่เจษอะเป็นคนสั่ง พี่ก็บอกว่าพี่ไม่ได้สั่ง ก็มันเหรอพี่ในแก๊งผมพี่อยู่ในตระกูลผมนะเว้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยเอาแม่งนี่ จุก
จริงครับ เอาเขาจะไปไหนอะครับเขาเป็นห่วงเขาก็มาคุยกับผมสิ ก็เดี๋ยวเล่น 10M ก็ได้ครับวันนี้ไฟตรงให้มันจบๆไปก็ได้ครับ
ไม่ตรงหรอ
ก็ถ้าอยากเล่นไฟตรงไงก็มาเสนอสิ เผื่อใจดี สกุลใจดี
แต่ถ้าพี่ไฟเขียวเมื่อไหร่พี่ก็บอกผมแล้วกันนะ
ตามสบายครับตามสบาย
ขอเสนอครับ คนเท่า แต่ว่า เดิมพันคูณสอง
โดนใครอีกอะ
เอาไหม
รอจบแล้วค่อยด่านะ กูจะออกตรงที่เขาด่ากันนะไม่อยากอยู่ตรงที่เขาด่ากัน
อันนี้มันคือข้อตกลงที่เราสามารถ
ไม่ค่อยด่านะ
ผมมี11คนนะครับ
เอาไหมครับ
อะไร
โอเคปะ
ไม่ก็คือถ้า11คนผมมี14แล้วทำไมคุณคิดว่าคุณจะมาเปิดผมอ่ะคุณจะมากระจวกผมทำไม
เฮียแม่งจอดพอโล่งๆแม่งยังจอดไม่ได้เลยมึงดูเนี่ย
แต่ว่าสินสงครามคูณ
เส้น3วันแล้วครับเส้น3วันตามที่ซีครับ
3วัน10 ทีซีว่าไงครับ ไม่ได้ดิว่าคุณมาเปิดผมสิ
ก็ตามที่ซีตกลงไงครับ3วัน 5M ถูกไหมครับพี่ใหญ่
ล่าสุดเมื่อกี้ที่เขาเพิ่งพูดมา
อ่ะเอางี้ดีกว่าครับ
พี่พูดเคลียร์ครับบอลชอนมาแล้ว พูดถึงแค่รูปแบบการเล่น story สินสงคราม ไม่ว่าจะจบแบบไหนเรามาดูความเหมาะสมอีกทีนะครับ 5M เนี่ยคือเบรกที่เคยเล่นกันมา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับผู้จัดการอีกทีด้วยนะครับ อย่างที่พี่บอกเลยการที่เราจะไปตัดสินใจเปิดใครหรืออะไรก็แล้วแต่ เราก็ต้องมีความพร้อมในระดับหนึ่งถูกไหมครับก่อนที่เราจะไปเปิด
งั้นขออนุญาตเบิกตัว หัว
เดฟ
ตระกูลแอตลาสมาคุยดีกว่าครับผม
ไม่ เงินแก๊ง
ผมว่าผม
2วันนะ
คุยกับ
เมื่อวาน
เขาไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วครับพี่ใหญ่เพราะว่าเมื่อกี้เขาน่าจะงงๆอยู่ครับ เพราะพี่ใหญ่น่าจะพูดทั้งหมดแล้วแต่เขาไม่เข้าใจครับ
ให้ลองหัวพูดดิไอ้โจโฉพูดดิน้อง โจโฉไปพูดดิ
มายังเดี๋ยวถามเขาป่ะว่าถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยป่ะ เริ่มก่อนได้นะกลัว เสียเวลาคู่สองด้วย
ก็ถ้า
คุณก็มีสิทธิ์
คุณมาเปิดผม
ยังไม่ครบ
ถูกไหม แล้วคุณจะมาขอเล่นไฟตรงแต่ว่ามาขอ 5M ถูกไหม แต่ผมเลือกที่จะไม่ให้ เพราะว่าเราก็คุยเรื่องราวตรงนี้มันจบไปแล้วถูกไหม เอายังไงดีครับ คุณออนซอน กับการที่คุณเลือกมาเป็นแบบนี้แล้วอ่ะ ผมเล่นก็ได้นะเล่นไฟตรงให้คุณก็ได้เล่นอุ้มให้คุณก็ได้เล่น3วันให้คุณก็ได้คุณเลือกได้หมดเลยแต่ผมขอขั้นต่ำในสิ่งที่ผมอยากได้ทั้งหมด คุณเลือกเอาเลย ผมมีกันแค่เนี้ยแล้วคุณมี11คนคุณเลือกที่จะมาเปิดผมตอนเนี้ย คุณคิดอะไรอยู่ ทำไมคุณไม่ดูน้องๆคุณเลยอ่ะ หรือคุณจะโชว์ power อ่ะ
โหเขามี14 15คนเลยนะ
สิ่งที่มัน คุณก็คือการที่คุณไปไล่ตีทุก ตระกูล คุณมีเงินในระดับหนึ่งเลยนะ ทำไมผมจะขอเรื่องแบบนี้ไม่ได้กับคุณล่ะ เราก็ตกลงกันไปแล้วนี่ ในเรื่องของ 2M คุณจะใช้ชีวิตอะไรก็ได้ผมจะไม่ซื้อเรื่องคุณผมจะไม่ยุ่งกับคุณ ตรงนี้เราเว้นระยะห่างให้กันแล้วนะ 2M ตรงเนี้ย
ไลน์ไปแล้วพี่
ไม่ดีหรอ ลองปิดวอลแล้วมาคุยกับผมไหมเหมือนที่ผมปิดวอลเนี่ย ปรึกษาตัวคุณเองดีกว่า หมายถึง ตัวพี่อะ เดี๋ยวให้เขาลองคิดก่อนก็ได้เพื่อน ทุกปัญหามีทางออก ถูกไหมล่ะ เราก็ต้องเป็นฝ่ายที่ใจเย็นดิ แต่เข้าใจนะเพื่อนโดน ท้องคุณมาผมก็ โอเคผมก็โอเคโอเคโอเค
ผมโดน
เพื่อนก็ต้องใจเย็นดิ
ถ้าเราเล่นเอาตรงๆถ้าเราเล่นไฟตรงถ้าคนไม่เข้ามันก็10ใช่ปะ
ว่ามัน ถ้าไฟตรงมันคูณ2ไงมันเข้าใจป่ะ มันคิดคูณ2อ่ะ
ลองเสนอมาใหม่เหรอครับ ก็ถ้าวันนี้เล่นไฟตรง ผมก็ขอคูณ2จากที่คุณคิดไว้ 5M ก็เป็น10 ล้านถูกไหม หรือถ้าเล่นอุ้ม
คนเราไม่เข้า
ผมก็ให้ได้นะ เอาไหม แต่ผมจะเล่นเรื่อยๆ
จุกมายังไม่จุก
3 วันก็ 5M ก็ 5M ไปเรื่อยๆ
เจ๊มายังครับ พี่เจ๊
แล้วผมก็จะเล่นไม่เลิก
มาไหนวะที่ไหน
ทำวีล่าง
กูเราฟังกูอยู่หน้าทีซีเนี่ยกูฟังมันแอบอ้างอยู่เนี่ยน้องกูยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ใช่ผมขอไปฟังด้วยได้ป่ะ
ใครแอบอ้างอะไรเพื่อน
มันบอกว่าผมไอดอนกี้มันบอกว่าผมสั่งมันให้ไปเก็บเงินคนอื่นไป ผมยังไม่ทันพูดเลย
จดแผลไว้จดแผล
พี่จำตอนที่แมวได้ป่ะที่มันบอกว่าจะอันนี้2 ล้านอ่ะแล้วบอกแบ่งกับมันคนละ M ตอนที่เราจะเหมือนเราจะเรียกประชุม
กูยัง
พี่สั่งว่า
มากูฟังกูนะมึงคิดว่าผลประโยชน์อ่ะ
สิ่งที่คุณ
มึงจะแบ่งคนอื่นเหรอวะ
เขาคิดหมด
กูยังไม่ได้พูด
คือเราสามารถทำเองได้เฮีย
ตอนที่พี่เจอมันที่แมวที่พี่บอกว่าจะเก็บแค่ M เดียว
เพราะผม โดนกระทัน
ก็เลยไปเก็บ2M
มันข้ามหน้าข้ามตาเรา
ผมไปทำชี้ไหมอ่ะ
กูยังไม่ได้พูดอะไรเลยไอ้เหี้ย
เพื่อนท้องเพื่อนผมเป็นรูอ่ะ
ก็เหมือนตอนนั้นโยเกิร์ตมันคุยกับพี่มั้งที่เจอที่แมว
เป็นน้องสาวด้วยไม่ใช่เหรอเอ้ยเป็นพี่สาว
มึงอยู่ด้วยเหรอไอ้โฮป
ทำไมทำกันอย่างนี้ล่ะ
ก็เหมือนผม ได้ยินอยู่ตอนนั้นพี่เจษเขาอยู่บนรถมั้ง กับใครสักคนเนี่ย
ขอไม่ออกเสียงนะแต่หลังสูตรใส่21
ไม่ใช่ damage 27 damage 23ถูกไหม
ครับครับว่าไงครับ
ขอพูดได้ไหม
ครับ
ขอเวลา ไปพูดเลยอันนี้ข้ามหน้าข้ามตาพี่อยากจะบอก
ไอ้เรื่องพวกนี้เดี๋ยวจัดการทีหลังได้ครับ อะไรก็ตามที่เป็น นู่นนี่นั่น มันไม่ต้องห่วงว่าทุกอย่างมันมีผลที่ตามมาอยู่แล้วครับ คุณเลือกที่จะทำอะไรอย่าคิดว่าไม่มีผลที่ตามมานะครับ อันนี้พี่แจ้งไว้ก่อน
เอาไงดีครับ
อ่ะงั้น
ก็ตอนนี้ไงครับเพราะอยากเล่นก็ตอนนี้เลยก็3 ทุ่มก็เริ่มเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวผมไปเตรียมตัวเลยก็ได้ครับพี่ซี
เอาไหมเอางี้ผมมีข้อเสนอใหม่ให้แต่ว่า ถ้าต้องการคนเท่าอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คุณสี่ไหม
โอ้ยไม่เอาไม่เอาละพอละอยากเล่นละไปเสียเวลาเสียเวลา
เวลาก็ตามนั้นนะครับ
3 ทุ่มครับแล้วก็ตามจำนวนที่คุณมีเลย อย่าลืมเช็คคนด้วยนะฮะ
สถานที่อย่าลืมนัดแนะอะไรให้เรียบร้อยนะครับ
ครับว่าไงครับ
ที่ไหน
ไปนู่นเลยครับค่ายทหารครับตาม
ที่นี่อยู่45
ไม่ไปค่ายทหารเลยครับ
ค่ายทหารไหม
เพราะว่า
จุดเดียวไปเลยไหม
ล่ามีคนเล่นแล้วครับ
จุดเดียวเลยไหมจุดเดียวเลย โอเคครับจุดเดียวเลยเนาะ
กี่ไฟครับ คุณคุยกันก่อน
อยากเล่นกี่ไฟ
พี่โยไม่อยู่หรอ
15ไหมครับ15ไหม15ไฟไหม ถึงเดิมพันต้อง10 M ครึ่งครึ่งหรอ8นะ8 8ปัดขึ้น
ดูแลตัวเองด้วยนะ ลูกหลงอ๋อ
หรือจะช้อนผมวันนี้เลยก็ได้นะคุยกันดีๆดิ ถูกปะ ผมแค่เสนอไปเองแค่คุณไม่ตอบ ไม่จำเป็นว่าผมต้องทำอะไรคุณนะ
ไฟ
อ่า ถามก็ได้ครับเนี่ยผมเปิดโอกาสให้ถามอยู่
โย ตอนนี้พี่อยากรู้ว่าในช่วงเวลา2 วันเนี่ย ก็คือเป็นเวลาของการตัดสินใจถูกไหม
พี่จะตัดสินใจก็ได้ครับ
ไม่หมายถึงว่าถ้าเกิดคนที่ยังไม่ได้ตัดสินใจเนี่ยคือ2 วันนี้ต้องเก็บเป็นตัดสินใจให้ได้ถูกต้องใช่ไหม
ก็ถ้าตัดสินใจได้พี่ก็จ่ายไงครับแต่ถ้าไม่ตัดสินใจก็แปลว่านั่นแหละ พี่ก็ประกาศเป็นศัตรูกับผมแล้วอะ ถูกปะล่ะ ใช่
ผมถามเพิ่มในกรณีที่แบบ ถ้า ทุกคนแบบประมาณ4-5 ตระกูลตัดสินใจที่จะไม่จ่ายค่าแต่งงาน แล้ว
ไม่วะ
ก็ ที่ผมบอกไป ก็ที่ผมบอกไปว่า ถ้าไม่โอเคก็ไม่เป็นไรไงครับถูกไหม ถูกไหมล่ะผมก็ไม่ได้อะไร ก็ไม่โอเคกันหมดก็ได้ครับ ถูกไหม ผมไม่ได้ว่าเลย
พอดีผมได้ยินแบบ อะไรแปลกๆเดี๋ยวผมไม่เข้าใจก็เลยมาถามครับว่า
ก็นั่นแหละครับ
เกิดกรณีเนี้ยครับว่ามันไม่จ่ายกันหลายๆคนนะแต่ว่าเขาไม่สามารถเล่นพร้อมกันได้
ใช่ครับ
ตัวต่อตัวถูกต้องไหมครับ
ถูกก็ถูกครับเพราะว่าผมแค่เสนอเฉยๆแต่ว่าไม่ได้แปลว่าผมจะทำอะไรเพราะว่าผมแค่ถามเฉยๆไง
โอเค
ถูกไหมล่ะ แล้วก็คอมิกเต็ก แมทิเซลไม่น่าจ่ายแล้วก็สกอร์เปียนไม่น่าจ่ายเลยก็ได้
ให้เวลา
ไม่เป็นไร
2 วันไม่ใช่เหรอครับ
ก็
2 วันตัดสินใจแต่ว่าถ้าคุณตัดสินใจเลยคุณก็จะมีเวลาฟัง2 วันแต่คุณตัดสินใจช้าคุณก็จะไม่มีเวลาฟัง
ใช่ ก็ โยก็ไม่ได้ว่าอะไรพวกพี่ไงก็ไม่จ่ายก็ไม่จ่ายครับผมไม่ได้ว่าอะไรอยู่แล้ว
เดี๋ยวผมให้คำตอบอีกทีครับ
ก็ตัดสินใจตรงนี้เลยก็ได้นะครับไม่เป็นไรไม่ได้กดดันครับ
คนยังไม่มา
พี่ซาคุยเลยพี่ซา
ใช่ครับ
กี่ไฟพี่สรุป
โอเคครับ
โอเคครับแยกย้ายก็ได้ครับ สกอร์เปียนจะไม่จ่ายด้วยใช่ไหมครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ชิวๆเลย
เหมือนกันเลย
เพราะผมไม่ได้ซีเรียสไงว่าจะจ่ายหรือไม่จ่าย
ผมไม่มีเวลาให้ครับผมไม่มีเวลา
พี่เจวินเหรอ
ไม่จ่ายครับไม่จ่ายครับแค่นั้นเอง
เจวินใช่ปะ